สวัสดีครับปักหลัก Channel นะครับปักหลัก Channel คลิปนี้ก็มาทำตามสัญญานะครับตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟประจวบนี่นะครับประจวบคีรีขันธ์ นะครับก็จะมา แนะนำเส้นทางนะถ้าเกิดว่าสำหรับ ท่านใดที่จะนั่งรถไฟมานะคือตรงนี้เป็นรถไฟสายใต้นะครับที่จะจากกรุงเทพไปใต้หรือว่าจากทางใต้เนี่ยเข้ากรุงเทพก็ต้องผ่านสถานีประจวบนะครับ ก็ ให้สามารถที่จะนั่งรถไฟมาได้นะก็เลยมาแนะนำเส้นทางกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู เส้นทางไปร้านเจ๊เล็กนะครับว่าถ้านั่งรถไฟมาแล้วเนี่ยเราจะไป ยังไงที่ร้านเจ๊เล็กแล้วก็เดี๋ยวผมพาดู โรงแรม ใกล้ๆตรงนั้นด้วยนะครับ ก็แบบให้เดินไปได้นะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกัน ครับก็ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟประจวบนะนี่นะครับ ก็อันนี้ให้ดูป้ายนี้ก่อนนี่นะ สถานี ประจวบคีรีขันธ์นะที่นี่สถานีประจวบคีรีขันธ์นะครับ <laughs> ก็ พาเดินไปพอเราลงรถไฟที่นี่ใช่ไหมที่ประจวบปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็ ไปเดี๋ยวผมพาเดินดูนะตอนนี้เขากำลังปิดปรับปรุงอยู่ เขาไม่ให้เดิน นี่เดี๋ยวผมให้ดูตารางเดินรถก่อน นี่นะครับอันนี้เป็นตารางเดินรถผมให้ดูใกล้ๆนะ นี่นะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ เวลาตามนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็อันนี้นี่นะส่วนใหญ่จะเป็น คือรถทางใต้เนี่ยผ่านหมดเลยนะครับผ่านทุกขบวนนะครับนี่อันนี้เที่ยวล่องนะหลังสวนธนบุรีนะนั่งจากหัวลำโพงก็ได้ธนบุรีก็ได้นะครับ นี่อันนี้สุราษฎร์ไปกรุงเทพอันนี้ขากลับ นี่ก็เวลาประมาณตามนี้นะครับช่วงนี้เขางดอยู่ ที่ไอ้ที่เขาเขียนงดเนี่ยคือไม่มีรถไฟวิ่งนะช่วงนี้เขายังไม่เปิดนะครับ แต่ว่ารู้สึกมีเริ่มมีวิ่งแล้วนะเป็นบางขบวนนะ เนี่ยนะครับ นี่ ก็ตามนี้นะครับก็ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินนะครับเช็คอินของสถานีรถไฟนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูก่อนว่า ถ้าลงรถมาแล้วเนี่ยจะไปทางไหนนะ นี่ครับพอเราลงมาจากรถไฟใช่ไหม เดินมาด้านหลังของสถานีรถไฟนะครับตรงนี้ นะครับจากตรงเนี้ย เนี่ยถนนเส้นเนี้ย ตรงไปอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมหามุมก่อนน่าจะเห็นสะพานสลามวิถีนะ นี่ตรงนี้เห็นนี่นะครับตรงอย่างเดียวเลยนะครับถ้านั่งรถไฟมาไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะครับตรงอย่างเดียวเลยผมใช้ซูเปอร์ซูมนี่นะฮะ นี่สะพานสลามวิถี นะครับตรงนี้ภาพจะสั่นหน่อยนะเพราะมันซูมซูเปอร์ซูมนะ นี่ตรงอย่างเดียวเลยนะครับพอไปถึงสะพานสลามวิถีเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะเจอกับร้านเจ๊เล็กส้มตำยำ3ครก นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมซูมกลับก่อนนะแป๊บนึง <laughs> นี่เนี่ยตรงไปอย่างเดียวครับวิ่งตรงไปอย่างเดียวเลยนะครับผ่านอยู่ มันจะมีไฟแดงหนึ่ง มันจะมีแยกหนึ่งไม่มีไฟแดงแล้วก็ผ่านไปไฟแดงที่1ไฟแดงที่2ไฟแดงที่3นะครับพอเลยไฟแดงที่3ไปปั๊บเนี่ยก็จะไปเจอหน้าสะพาน ป้ายสะพานสลามวิถีเลี้ยวซ้ายเลยนะครับส่วนห้องพักเนี่ยจะอยู่ด้านขวามือนะครับไปเดี๋ยวผมพาดูเส้นทางนะครับ ลืมบอกไปที่สถานีรถไฟเนี่ยเขาก็จะมีวินมอไซค์นะครับกับ เป็นซาเล้งนี่นะนี่มีซาเล้งนะรับจ้างนะ เดี๋ยวผมถามราคาให้นะ นี่ก็จะมี รถรับจ้างที่ว่าจะพาไปชายหาดไปสะพานสลามวิถี พี่ต้นนะครับ ท่านเหมาไปสะพานสลามวิถี
ตรงนี้ครับ
เท่าไหร่ราคาไม่ถามราคาเฉย
รถใช่ไหม กี่คนครับ คนละ20 บาท
เอาคนละ20 บาท โอเคขอบคุณครับครับนี่ก็ตามนี้เลยนะครับคนละ20 บาท นะครับ นี่หาข้อมูลมาให้แล้วนะ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทาง นี่นะครับก็พอเรา ออกมา ลงมาจากหลังทางรถไฟตรงนี้นะครับ สายไฟอยู่ตรงนี้นะพอเราออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ นั่ง รถรับจ้างนะพี่วินมอเตอร์ไซค์หรือว่าซาเล้งเนี่ยนะครับก็ มายาวเลยนะครับ ตรงไปยาวอย่างเดียวเลย นี่ มาง่ายมากถ้าเกิดว่านั่งรถไฟมานะคือง่ายมากนะครับ แต่ว่านั่งรถไฟนี่ก็รถไฟไทยเนาะสำหรับคนที่มีเวลาแล้วกันนะครับ นี่ ก็อ๋อนี่ตรงนี้เมื่อกี้ผมบอกผิดนะคือตรงเนี้ยก็คือมีสามไฟแดงนะครับ นี่เราผ่านไฟแดงที่1มาแล้วนะครับ นี่ก็เนี่ยจะเป็นรถซาเล้งแบบเนี้ยนะครับก็เป็นรถรับจ้าง นะครับพอเราผ่านไฟแดงที่1มานะครับก็จะมาผ่านหน้าสภ.ประจวบนะครับกับไอ้ตรงเขาเรียกอะไรนะ ตลาดโต้รุ่งประจวบนะครับ ไฟเขียวแล้วไปเราไปต่อ นะครับ แล้วก็นั่งซาเล้งมา หรือว่าวินมอเตอร์ไซค์มาก็ได้นะครับ พอเราขับมาถึงไฟแดงที่3นะครับ พอเป็นไฟแดงที่3ปั๊บเนี่ยเราก็ตรงไปเลย นะพอตรงไปปั๊บเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นพอเราตรงไปตรงเนี้ยเราจะเป็นสะพานใช่ไหมพอเราตรงไปปุ๊บเลี้ยวซ้ายนะครับประมาณไม่ถึง100 เมตรก็จะเจอร้านเจ๊เล็กส้มตำยำ3ครก นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูที่พักริมหาดนะเป็นโรงแรมนะครับอาจจะถ่ายข้างนอกนะเดี๋ยวผมพาชมนะครับตรงนี้จะเป็นไปรษณีย์นะ จากตรงสี่แยกเมื่อกี้นะครับเราเลี้ยวขวามานะครับ ก็เนี่ย ตรงไปรษณีย์จะมีตลาดเนี่ยนะครับเป็นตลาดเช้าเป็นตลาดที่เจ๊เล็กมาซื้อของตอนเช้านะครับเดี๋ยวมีโอกาสนะเดี๋ยวผมจะมาเดินตลาดกับเจ๊เล็กนะครับ ไปเดี๋ยวเราพาไปดู ถ้าตรงไปตรงเนี้ยนะครับตรงไปเลยเนี่ย ก็จะไปที่ กองบิน5นะอ่าวมะนาวนะครับจากเส้นทางนี้นะ มันจะเป็นเส้นทางคู่ขนานกับ อ่าวประจวบนะครับ เมื่อกี้ผมลืมโรงแรมหนึ่งผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนู้นแล้วกันนี่นะครับอันนี้จะเป็นโรงแรมประจวบบีชนะครับนี่อันนี้ผมเคยมาพักครั้งหนึ่ง ค่าห้องอยู่ที่ประมาณ700นะ700กว่าบาทนี่นะครับแต่ว่าผมจองผ่าน Agoda นะแล้วก็ในตัว Agoda ผมมันก็จะมีในเรื่องของตัวส่วนลดอะไรเข้ามาช่วยอยู่ก็เลยเสียอยู่ที่700ลองติดต่อกันเข้ามานะครับ แล้วผมไม่ได้พาเขาไปดูนะตรงนี้ นะครับ เนี่ยนะครับพอเรา แต่ไอ้ตรงเส้นเมื่อกี้ตรงไฟแดงที่3นะที่ผมบอกว่าเลี้ยวขวามามันจะเป็นทางมาโรงแรมนะครับถ้าตรงมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะมาเจอกับนี่เลย กองบิน5นะครับเส้นทางที่จะไปอ่าวมะนาวนะ เพราะว่าอ่าวมะนาวนี่อยู่ในกองบิน5นะครับเป็นทะเลที่สวยนะครับอันนี้เราก็มาเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายนะครับไปเดี๋ยวผมจะพาดู นี่นะเดี๋ยวผมจะพาดูโรงแรมนะ ว่าโรงแรมที่อยู่แบบริมหาดเนี่ย มีรู้สึกมีอยู่เยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเป็นช่วงๆไปนะครับ นี่ครับเนี่ยเราก็จะออกมาที่เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอย่างนี้ นะพอเรามาตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาที่อ่าวประจวบแล้วนะครับบริเวณตรงเนี้ยก็คือขับรถตรงไปเลยพอตรงไปก็จะเป็นร้าน เจ๊เล็กส้มตำยำ3ครกนะครับ นี่ นะครับ ตรงนี้จะมีที่พักค่อนข้างเยอะนะเนี่ยนะครับมีสระว่ายน้ำมีอะไรด้วยเนี่ยผมให้ดู เนี่ยนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโรงแรมนะนี่นะ เนี่ยเป็นโรงแรม ชื่ออะไรนะ ซันบีชซันบีช แต่ว่าตรงนี้จะยังเดินไกลอยู่ แต่ว่าเขาจะมีในเรื่องของ มอไซค์นะครับมอไซค์ให้เช่าจักรยานให้เช่า นะครับเราสามารถเช่าได้ก็ผมเคยถามราคานะจะอยู่ที่วันละประมาณ200กว่าบาทนะครับแล้วก็ตรงนี้ นี่ร้านนี้ เคยมากินแล้วเป็นขนมจีนบุฟเฟ่ นี่นะเป็นขนมจีนนะครับ เป็นขนมจีนบุฟเฟ่ นะเดี๋ยวผมมีคลิปเก่าอยู่เดี๋ยวผมลงให้ชมแล้วกันเพราะว่าตอนนั้นผมมากับน้องบัวมากิน นะครับถ่ายไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสเอามาลงให้ได้ชมกันเดี๋ยวผมเอามาลงให้ชม นะครับ เนี่ยถ้าเรามองจากตรงเนี้ยมันก็จะเห็นสะพานสลามวิถีอยู่ไกลๆตรงนั้นนะฮะ ถ้าหลักๆเลยใกล้ๆนะก็จะมีประจวบบีชนะครับ นี่ฮะก็จะเป็นโรงแรมประจวบบีชนะครับ อันนี้เรามา คือโรงแรมเนี่ยเขาหันหลังให้กับตัวทะเลนะ นี่นะครับนี่อันนี้คือโรงแรมประจวบบีช นี่นะครับตรงนี้ ก็ติดต่อเข้ามาพักกันได้นะครับมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่านะ ครับแล้วก็ จากตรงนี้ไปก็ประมาณ500 เมตรนะโดยกะจากสายตานะครับประมาณ500 เมตรปั่นจักรยานออกกำลังกายได้นะครับ นี่แล้วก็ถ้าใกล้สุดสะดวกสุด นะครับก็จะเป็นหาดทองแต่หาดทองจะค่อนข้างเก่านิดนึง นะครับถ้าไม่ซีเรียส ก็ได้นะ <laughs> อันนี้ผมไม่เคยพักนะนี่นะครับโรงแรมหาดทอง นี่นะครับโรงแรมหาดทองถ้ามาพักที่หาดทองเนี่ยก็คือสามารถเดินได้เลยแต่ว่ามันก็มีทางเลือกนะทางเลือกเยอะอยู่นะครับเป็นที่พักอะเยอะนะครับ เป็นที่พักรายวันเนี่ยที่เขามีให้นะครับ นี่ก็จะเป็นโรงแรมเนี่ยครับโรงแรมหาดทอง นี่นะครับมีห้องอาหารเดอะวิวนี่ฮะ เดี๋ยวผมแอบให้ดูตรงนี้ นะนี่นะครับนี่จะเป็นโรงแรมประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับหาดทอง นะครับไป ตรงไปต่อจากถ้าเป็นหาดทองอ่ะนะครับต้องถามพี่โจมาพักนะครับว่าเป็นยังไง นะ พี่โจมาพักบ่อยนะครับก็จากตรงเนี้ยก็คือตรงไปเนี่ย ตรงไปอย่างเดียวเลยอยู่ประมาณ ไม่ถึง500 เมตรนะพอเดินได้ออกกำลังกายเย็นๆนะริมทะเลนะครับ ก็ จะมาถึงร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนี่นะ ผมให้ดู เนี่ยตรงเนี้ยเราก็จะเห็นสะพานใช่ไหม เนี่ยสะพานสลาวิถีนะครับ ก็จากตรงเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเรามาจาก สายรถไฟใช่ไหมตรงเนี้ยก็คือเราขับรถตรงมาเลยเนี่ยตรงอย่างเดียวเลยนะครับจากแยกเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าที่ผมเลี้ยวขวาไปที่ว่าพาไปดูห้องพักกันนะเราขับรถตรงมานะครับ ตรงมาอย่างเดียวเลย นี่ นะครับแล้วเราก็จะมาถึงนี่นะครับ ร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะครับนี่นะ นี่ เราก็จะมาถึงที่ร้านนะครับไปเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวผมอาจจะให้ดูเจ๊เล็กตั้งร้านนิดนึงแล้วก็ไปดูเจ๊เล็กทำยำกันนะครับ นี่แล้วฝั่งนี้จะเป็นบรรยากาศ นี่นะบรรยากาศสะพานสลานวิถี นะครับโอเคครับ นี่มาแล้วมาแล้วนะครับโอเค <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊เล็กสวัสดีครับบอกแล้ววันนี้จะมาดักรอ
เต็นท์ยังไม่มา
เต็นท์ยังไม่มานะครับ
เดี๋ยวรอเต็นท์มากันโอ้ร้อน
เดี๋ยวรอเต็นท์ก่อนนะครับ โอ้ ร้อนนะ <laughs> ตอนนี้ประมาณบ่ายโมง
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่นะครับ
นี่ยังสายนะพี่เอกตามหลักจะไว
นี่ ครับ
ไวกว่านี้
โอเคเดี๋ยวเรามาดูเจ๊เล็กทำยำกันนะครับอันนี้ผมบอกเส้นทางจากสถานีรถไฟมานะครับ
ค่ะ ถ่ายอยู่แล้วคะ
ครับ <laughs> แอบถ่ายแอบถ่าย ครับ อันนี้เจ๊เล็ก จัดร้านเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับก็บิลแรกมาแล้วนี่พี่อ้อนะครับบิลแรกนะครับ สวัสดีครับนี่นะวันนี้เอาอะไรไปมั่งวันนี้
ค่ะ มีไข่แมงดา แล้วก็ยำอะไรนะคะสามหอยแล้วไข่
สามหอยไข่หมึกค่ะ
โอ
หมึกค่ะ
แซลมอ้น
มาไกลมาจากมหาชัยค่ะ
แซลมอน มาจากมหาชัยเลยนะครับ นี่บิลแรกก็จัดหนักเลยเจ๊เล็กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลูกค้าประเดิมดีต้องขายดี
<laughs>
ขายดิบขายดีแบบเทน้ำเทมะนาว
นี่ เทท่าเทมะนาวหล่นไปแล้ว
มาแบบเป็นมงคลกับร้านด้วยไม่มะนาวหก
ค่ะ ยำแล้ว
<laughs> นี่นะครับ เริ่มแล้วนะ
ไข่แมงดาหนึ่งตัว
นี่ ครกแรกไข่แมงดาหนึ่งตัว นะครับโอ้โห
คุณอ้อดูนิ้วหนู ไม่รักหนูให้รู้ไป
นี่รักปักหลักด้วยนะครับ
<laughs>
กดสับตะไคร้ก็เรียบร้อย
ได้จ้า จะเป็นร้านตรงกันข้ามขวามือเป็นร้านประดับสารตรงกันข้ามกันเลยจะเป็นร้านอุปกรณ์ตกปลา หนึ่งตัวค่ะคุณเอก
นี่หนึ่งตัวนะครับ
ต้มใหม่ๆ
อันนี้แมงดาอะไรครับแมงดา
<laughs> โอ้โห
<laughs> โอ้โหโดนด่าไปแล้ว
เหรอ
เล่นเยอะเล่นเยอะ
อ๋อน้อยนา ใครใจร้ายตำหนิคุณเอกได้เนี่ยฮะ มันจะหอมไข่ใหม่ๆอะค่ะ
นี่
ชอบใจอยู่เลย เดี๋ยวตัดในนี้ก็มีเนื้อค่ะคุณอ้อ ทานไข่แบบนี้ยังได้เรื่องนะคุณอ้อนะไข่มันยังได้รสได้ชาติ
พวกแกงกับสับปะรดก็อร่อยนะเนี่ยใช่ไหม
เนี่ยที่มือหนูนี่แกงสับปะรด
ใช่ไหม
สุดยอดถูกต้อง
นี่ ตัวเนื้อใช่ไหม
ใช่เนี่ยตัวขาเนี่ยค่ะ
เนี่ยที่มือหนูเนี่ยแหละ
ครับ
คนแกงโบราณโบราณอ่ะเหมื
อ๋อ
จริงนะ
อนแกงคั่ว
เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักกันนะ
ไม่เพราะส่วนใหญ่เขาขายแต่ไข่ไม่ได้ให้
ใช่ค่ะ
เจ๊เล็ก
เนี่ย
ไข่ก็ใส่ด้วยไงไอ้นี่ใส่ขานี่ด้วย
จ้ะ แสดงว่าคุณอ้อกับหนูนะคุยกันรู้เรื่องเพราะอะไรนะโบราณทั้ง
คนโบราณ พ่อ
<laughs>
คู่
แม่โบราณ
<laughs> คนรุ่นใหม่ไม่รู้จักนะคะ
อ๋อนี่ผมยังเด็กอยู่ใช่ไหม
เด็ก <laughs> เด็กอะไรไม่รู้น้อยนะ
<laughs>
เด็กอะไรลูก พี่เอกเขาบอกเขายังเด็กเด็กอะไร แซลมอนอันนี้เดี๋ยวเอาเดินทางไปไหนแซลมอนเดี๋ยวหนูแยกให้นะ คือแซลมอนเราจะแยกต่างหาก จะได้ไม่สุก สวัสดีค่ะ
นี่
ตามมาทานนะคะเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
นี่ลูกค้าตามมาอีกแล้วนะครับ
ลูกค้าเป็นเจ้าที่สามของร้านค่ะนะคะ
เจ้าที่สาม
อันนี้เบอร์หนึ่งแหมมาถึงกันมา
นี่พี่อ้อเบอร์หนึ่งนะครับ
มาแบบกระเซิงมาเลย
ตามมาเลย
<laughs> กลัวไม่ทัน
ขอบคุณนะคะ
นี่มาตั้งแต่เจ๊เล็กยังจัดร้านไม่เสร็จเลยนะครับได้เห็นช็อตเด็ดด้วยแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายตอนนั้นเสียดายเสียดาย
อย่างแรกค่ะ ได้ แล้วเห็นเจ๊เล็กทำมะนาวตกแตก
มะนาวหก
ตกแตกดีนั่นเทไปแล้ว
<laughs>
คุยไปคุยมาล่วง
สามไข่ ใส่ถุงมือ
ยำสามหอยเอาไหม
นี่แล้วก็มาสามไข่นะครับ
สามไข่จริง เฮ้ยสามหอย
ไอ้สามหอยสามหอย
หอยแล้วเมื่อกี้ก็สามไอ้นี่เนี่ย
นี่
จ้ะ
สามหอยนี้เจ๊เล็กบอกสูตรไปแล้วนะครับ
จ้ะ
ไปตามดูในช่องปักหลัก_channel นะ
ดูก่อนนะคะของน่าทานเยอะแยะปูม้าเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
ปูม้าเป็นอะไรครับ
ปูม้ายังมีชีวิต
เป็นจริงๆ
ตำส้มตำยอดมะพร้าวอ่อน
<laughs> ปูม้าเป็นปูม้า
ไม่ได้ไปทำงานแล้ว เดี๋ยวไปสแกนนิ้วออกตอน4 โมง
สามหอยเนี่ยขายดีคุณอ้อ
อ่ะ เอาสามหอยนะคะ แล้วก็
จ้า
เอาแมงดาเล็กอะค่ะ
จ้าลูก
ครึ่งห่อหนึ่งแล้วก็เอาส้มตำยอดมะพร้าวอ่อน กุ้งสด
เขาเผ็ดจัดเลยนะเสร็จ
เอา
เอา
โดนๆเลยนะ
เผ็ดจัดเลยนะครับ
แม่ใจปลา
แล้วอย่าหวาน
อ่า
นี่
ใช่ไหมคะ
เอา
สามรส
สามรส
อ๋อโอเค
ยำ
ครับ
หอย
อีซูซุโตโยต้าฮอนด้าสามรส
ค่ะ
เอก
นิสสัน
เอกเขาเล่นอย่างเงี้ย
อย่างอื่นต้อง ชัดเลยเดี๋ยวนี้ค่ะถ่ายรูป
จ้า
เซฟฟี่กันนะคะ
จ้า
เซลฟี่ มีท่าด้วยห้อยขา
นี่ ครับ
หนึ่งสองสาม
นี่มีท่า
ค่ะ
อะไรนะมีท่าไขว้ขาแต่ถ่ายแค่ครึ่งตัวนะ
ห้อยขาบนขาขึ้นตัว
นี่สำหรับท่านที่มาแล้วจะขอจะได้ถ่ายรูปนะครับนับเลยนะครับเดี๋ยวจะได้ครบ3ปุ๊บ
ค่ะ
เออนี่ขยัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเงยหน้าไปหาเอง
ท่ามา <laughs> พอครบ3ปุ๊บท่ามาเลยนะ
ไข่แน่นมากคุณอ้อดู
โอ้โหนี่
หรือมันมีน้องผู้ชายคนนึงเป็นคนไลฟ์สดออกมานะ
ช่องนี้ปักหลัก
ปักหลักสวัสดีครับ
นี่แหละค่ะ
ค่ะ
ที่ไลฟ์สดนะครับ
เออใช่สงสัยพี่แน่เลยอ่ะ
ใช่ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจดวงน้อย
กด subscribe ได้
ใช่เลย
กดไลค์กดแชร์
ๆค่ะ
กระดิ่ง
พี่เอก
ครับ
เชียร์ทุกเรื่องเชียร์หมด
เชียร์
เราสองคนนี้จะมาช่วยตังค์เอาอะไรแถมคุณอ้อดีเนี่ยค่าเชียร์
ประกอบครับ
อ้าวประกอบ รู้อีกว่าของแถมร้านนี้ชอบประกอบ สวยนะคุณอ้อดูดิ
น้ำยำฉ่ำๆสวยๆนะน้ำยำคาราเมลเงินล้าน
แม่ใส่กุ้งเหรอ ใส่ปูม้าเหรอ
ได้ลูกจะทานอะไรบอกน้องได้เลยลูก
เปลี่ยนเอายอดมะพร้าวอ่อนน่ะใส่ปูม้า
ไหลบัวก็มีวันนี้มีหมดเลยนะคะ วันนี้จะพร้อมลบนะคะ
ขายถึงประมาณกี่โมง
วันนี้นะคะ6 โมงเย็นของน่าจะยังพอมีอยู่ นะคะ เพราะว่าเอามาเยอะมาก แต่หลัง6 โมงเย็นไม่รับปากว่าจะมีอะไรเหลือหรอบ้าง
ดู
มันจะทยอยหมดทีละอย่าง
ดีนะที่หนูมาไว
จ้ะ ถ้าใครต้องการทานครบ ต้องมาไว
เนี่ยได้ที่พักอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อุ้ย สามหอย
ได้เลย
กับไข่ดิ
หอยแครงนะครับ
น่าทาน
หอยแคลง
นางลม พี่เอกตลก
นาง มีอารมณ์
พี่อ้อหนูเบื่อ
เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละ
คนถ่าย หนูเบื่อคนถ่ายมากเลย
<laughs> โอ้นี่หอยเจ๊เล็กดู <laughs> เต็มครกเต็มครก
เพิ่งเคยได้ยินเลยแหละนางเนี่ย
แต่คุณเอกเขาไม่ค่อยหาจริงๆนะเขาเพิ่งมาหาเนี่ยเขาต้องปรับปรุง
ก็กำลังหัดอยู่
ก็ดีแล้วเนาะ
เพราะว่าจ้ะ
คนมีมุกเนี้ยแล้วคนจะตาม
ใช่ แต่ทีนี้มีแต่คน แซวเขาว่าเขามุกแป๊กไงคะ
อ๋อ
เขาก็เลย
<laughs> ไปซ้อมมา
ซ้อม จะมีคู่ซ้อมมาป่ะ
<laughs> ยังไม่มีคู่เลยครับตอนนี้
ไม่มี
โอ้
เชื่อหนูเถอะ
โหมีไข่ด้วย
ไฟหมึกวันนั้นอยากกินนะไปแมคโครยังไม่มีเลยแมคโคร
ค่ะ
นี่นะแบบ
มหาชัยอะ
จ้ะ
ที่มันมีใครโพสต์ในโซเชียล
หนูเนี่ยคนมหาชัยเลยอะ
สาม
เออนี่ก็พี่เนี่ยนะ
คนมหาชัย
พี่อะลงกระทิว
เออ
อันนี้เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะเมนูสวิงกิ้งได้ไหม
บ้าน หนูอยู่มหาชัยเลยค่ะอยู่บ้านเกาะค่ะ
ก็
พี่อะตกกาหลง
สามหอยก็หนึ่งไข่
สามหอยหนึ่งไข่
เห็นไหมนะ
ใช่ค่ะ
ครูหัวกาหลง
พ่อหนูบวชอยู่ที่วัดกาหลงค่ะ
เมนูสวิงกิ้งสามหอยก็หนึ่งไข่
ใครอะ
อยู่วัด
อ๋อ
วัด
วัดแก้วมงคล
ใช่ค่ะนั่นแหละพ่อบวชอยู่ที่นั่น10
อืม
ปีนะคะพรรษาแล้วพ่อย้ายไปอยู่ค่ะ
อ๋อ เป็นเจ้าอาวาสใช่
<laughs> เจ๊เล็กเป็นไรครับ
เป็นลูก
ไม่มีแรงยัน
รองเจ้าอาวาส
วัดกาหลงไอ้โรงเรียนเนี่ยที่ไปแล้ว
บ้าไปแล้วพี่เอกนี่
เคมาเลย
มันน้าตกแตกก็ยังไม่พอยังมาเจอสวิงกิ้ง
อ๋อ แต่บ้านหนูอะตอนแรกหนูอยู่ท่าฉลงแล้วหนูก็แต่งงานแล้วเลยย้ายไปอยู่บ้านที่บ้านเกาะตรงหน้าพันทับ
นี่นะไปแล้วสามหอยหนึ่งไข่นะครับ
พ่อไปบวชที่นั่น
โอ้โซนนั้นรื้อหมด
สามหอยเพิ่มไข่ปลาหมึก
ขำน้ำตาจะไหล
ในคนมหาชัยแท้เลย
คุณอ้อไม่ได้ฟังพี่เอกพูด
ว่าไงอะ
สามหอยหนึ่งไข่อ่ะพี่เอกบอกว่าเมนูต้องเป็นชื่อยำสวิงกิ้ง
เออเนาะใช่ใช่
หนูรับรองเลยดังแน่เลยอ่ะ
เออ เปลี่ยนเลยยำสวิงกิ้ง
ร้านหนูทะลึ่งไม่ได้แล้วค่ะลูกค้าผู้ใหญ่เยอะตายแล้วพี่เอก
อันนี้แซวกันเล่นนะแซวกันเล่น
นี่แหละคนจะตามเขาเพราะงี้แหละ
โดนลูกค้าผู้ใหญ่เลิก subscribe สิพี่เอก
ไม่เป็นไรหรอก
ขำน้ำตาจะไหล
นี่
สวัสดีค่ะลูก
กล้องหน้ากล้องหน้า
ได้ มีเมนู ดูหน้าร้านเลยนะคะ สั่งที่น้อยนาเลยค่ะ
นี่นะครับสั่งที่น้อยหน่าได้เลยนะครับ
โอเค
เจ๊เล็กบอกว่าอยากได้อะไรยืนนึกในใจก่อนนะครับ
น้ำตาจะไหลพี่เอกทำได้ลงคอ
เออคิดได้ไงอ่ะ
ไปซ้อมมาครับอันนี้
มุกเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ทันแล้วเนี่ยทันแล้วหัวไวแล้ว
<laughs> นี่ให้ดูในตู้นี่
สั่งที่ไหนได้นะ
แถมไข่แดงไปด้วยอีกนะ
โอ้ ทำไปเลยค่ะ
ไม่ไอ้ที่คิดไปแต่มีแถมเน็ตไปอีก นะ
ค่ะ
พี่อ้อเขียนสั่งว่าแมงดาไข่แดงใช่ไหมคะ เดี๋ยวเอาผักเดินทางไปถึงไหนเอ่ย
ปลาทิวค่ะ
ปะทิว
บัตรเทลจะแยกผักเขียวให้นะเราใจ
ปะทิวชุมพร
พร
บ้านที่อยู่กัน
หน้าเหลือ
อ๋อ
หน้าเหลือ
แต่เป็น แฟนอยู่นู่นบางคนหลัง
ค่ะ
บ้าน
เราไม่ได้ประกาศไปในเฟซเองนะคะจริงๆวันนี้เรามีขนมมาแจกลูกค้าที่มาซื้อแรก
โอ้ย
ครับ
ที่มาซื้อแรก
ๆที่เราไม่ประกาศเพราะเรามีจำนวนจำกัด
เดี๋ยวมากันหลังไหล
<laughs> ผม
ถ้าหนูประกาศเดี๋ยวต้องมีคนมาน้อยใจช่วงเย็นนะ
อ๋อ
นะฮะ
ต้องมาทวง
จ้ะ
ๆโอ้คนได้กินเนาะเรา
อันนี้
นี่ดูคลิปมานานแล้วใช่ไหม
ก็ธรรมดานะ
เพิ่งมานี่ใช่ไหมคะ
หนูมาทำงานนะคะวันนี้ก็พอดีมาทำงานที่โรตัสเนี่ย
อ๋อ
แต่จริงๆอยู่ที่เพชรบุรี
ตายวันนี้วันอะไรเนี่ย ขำตั้งแต่
พักที่เพชรบุรีตอนนี้
เออคิดได้ไง
เอกขำไม่ได้แล้วขำตั้งแต่วันนี้ทำนาโคอะไร
คลิปนี้ต้องลงเร็วๆนะจะรอดู
จ้า
ครับได้
จะมีเสียงนี้ด้วยอยู่ในนี้
มีเสียงนิชาเป็นโลโก้เลยอะนิชาผู้ติดตาม5,000 คนนะ
ค่ะ เนี่ยต้องปากต้องทำมาไม่งั้นไม่ทัน
ขอให้ขึ้นแสนเร็วๆนะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เอา40,000กันนะ
เอา40,000ก่อนนะฮะ
นี่หันเดียว
ถ้าครบ40,000ปุ๊บจะมีร้านยาเพิ่มอีก30
แจก
ล้าน
หนูประกาศไว้แล้วค่ะถ้าว่าครบ40,000ภายในปีนี้นะคะ แจกสูตรน้ำยำฟรีสอนฟรี30ท่านแต่นี่น่าจะลงรายชื่อไว้200คนแล้วมั้ง
ครับ
ไม่เขาจะได้มีอาชีพกันดันปักหลักไปด้วย
นี่นะครับแล้วก็30 ล้านหลังจากเรียนเสร็จแล้วผมจะตามถ่ายทุกร้านเลยนะครับ
คุณอ้ออันนี้หนูจะรวมไปให้หนึ่งชุดเลยนะ
อันนี้
คือผักเนี่ยจะไม่ไปทำให้ข้าวโพดเสีย
ผมบอกไว้เลย
เดินทางสบายสบาย เสร็จแล้วอะคะไหวไหม
นี่เสร็จแล้วนะครับนี่
มีจ่ายตังข้างหลังนะคะ
เดี๋ยว
จ้า
ดูของพี่อ้อเท่าไหร่นะครับอันนี้ทั้งหมดค่า
คุณอ้อนะคะ
มอบตัวนะครับไปมอบตัวกับน้อยหนา
ที่รักมัดน้ำแข็งนี้ก็เดี๋ยวรู้
ของคุณอ้อนะแมงดาก็ไข่แดงคิดไป400แซลมอน100 500 3หอยไข่หมึก650ค่ะ ยังไงคะเราแถมขนมเนี่ย
650 บาทนะครับ นี
150
่นะครับ
พี่สาวหนูทำเอง
ค่ะอุ้ยบอกเลยค่ะ
แล้วก็มีแถมขนมด้วย
เนี่ยน่าทาน ตอนช่วงหนูหยุดโควิดนะคะเนี่ยหนูขายขนมอย่างเงี้ย
แล้วก็ถามว่าบน
ชอบแล้วหอยโก
นี่ไง พี่ลาขอบพระคุณค่ะ
มาแล้ว
นี่นะครับนิ้วล็อก
นี่นะของแจก
นิ้วล็อก <laughs> สวัสดีครับ
เดี๋ยวล็อกค่ะพี่ลา เราแล้วปีใหม่นะเราจะแจกทุกปี
แบ่งปันกัน
เดี๋ยวให้ดูหน้าตู้นะ
เดินทางปลอดภัย
โอเคครับก็
ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับ
สวัสดีช่างด้วย
ครับ ครับสวัสดีครับ
พี่เน่สวัสดี
ค่ะ
อันนี้เป็นหน้าตู้นะเจ๊เล็กจัดสวยงามเลยวันนี้นะครับ โอเคก็
คุณอ้อขาเรียกหอยมาดิ
อันนี้คลิปนี้เป็น คลิปที่ผมแนะนำเส้นทางนะ
เรียกหอยมาดิปลาร้าปลาร้า
ก็ แนะนำเส้นทางจากสถานีรถไฟนะครับสำหรับคนที่นั่งรถไฟมานะครับแล้วก็พาไปดูห้องพัก บริเวณใกล้ๆนะครับแล้วก็
มีตั้งแต่ไข่แดง
พามาดูเจ๊เล็ก บินแรกนะครับ
คุณอ้อ
โอเคก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับสวัสดีครับ
ปลา ถือเค้กไปอย่างนั้นเดี๋ยวก็เละ <laughs> มา
ตำข้าวโพดไม่ต้องเผ็ดมาก
ได้จ้ะได้ อ่า